เมื่อก่อนเนี่ยผมจะมีรอยแดงที่เกิดจากสิวนะครับ แล้วก็ความหมองคล้ำไม่กระจ่างใสต่างๆ และแบบนี้ Good morning ครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้หลังจากที่ผมอาบน้ำล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยนะครับผมกิจวัตรของผมทุกเช้า ผมต้องมาทาเซรั่มจาก อิเคเมน ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือ อิเคเมน Clearly Dark Spot CBD Serum นั่นเอง ดูเลยเพื่อนๆ ผมซูมให้ชัดๆเลย ผิวหน้าของผมเป็นยังไงล่ะ ปัญหาทุกอย่างเนี่ยหมดไปเพราะว่า อิเคเมน Clearly Dark Spot CBD Serum นี่เลยครับ และจะบอกว่าผมชอบเนื้อเซรั่มของเขามากๆครับ เพราะว่าเป็นสีน้ำผึ้งสวยมากๆครับเพื่อนๆ เซรั่มของเขาซึมไวแห้งเร็วมากๆ ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยครับ และต้องบอกก่อนว่าเขามีส่วนผสมของ CBD แล้วก็วิตามินซีที่สูงมากๆครับเพื่อนๆ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับผิวเรามากๆ แล้วใครที่สนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทาง แล้วก็ช่องทางของ อิเคเมน Thailand ตอนนี้นะครับผมต้องขอตัวไปทำงานก่อนแล้วครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย
Shine your charisma. Ikemen Japan.